ค่ะต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่อีกหนึ่งช่วงนะคะภายในงาน Thailand Research Expo สองพันยี่สิบ มหกรรมงานวิจัยแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะในช่วงนี้ค่ะดิฉันได้นำพาทุกท่านนะคะมาอยู่กันที่อีกหนึ่งบูธจากทางมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์นะคะวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรจารินีมาแก้วนะคะอาจารย์อยู่กับเราแล้วค่ะกับสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อาจารย์คะวันนี้เรามีผลงานการวิจัยและนวัตกรรมอะไรที่จะนำมาฝากนะคะคุณผู้ชมกันหรือว่าท่านที่อยู่ในงานนี้กันคะ
ค่ะ งานวิจัยของราชภัฏบุรีรัมย์ปีนี้ก็จะเป็นธีมเรื่องของวัฒนธรรมอาหารสู่การกระจายรายได้นะคะ แล้วก็ลดความเหลื่อมล้ำค่ะ ก็จะมีสองชุมชนด้วยกันที่เราเข้าไปทำก็คือชุมชนโคกเมืองกับชุมชนข้าวเม่า
ค่ะ
นะคะ ซึ่งเดี๋ยวนักวิจัยจะได้ลงรายละเอียดถึงว่าเขาได้มีกระบวนการวิจัยไหนที่ลงไปทำแล้วก็สร้างรายได้ยังไงให้กับชุมชนค่ะ
อ๋อนี่ก็คือโดยรวมเนี่ยเรานำทีมเข้าไปลงพื้นที่เลยและที่จะพัฒนาวัฒนธรรมด้านอาหารด้วย
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะสิ่งแรกเลยเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปชมวัฒนธรรมในด้านอาหารของบ้านโคกเมืองจะอยู่ฝั่งนู้นใช่ไหมคะ
บ้านโคกเมืองก่อน ใช่ค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ
โอเคเดี๋ยวช่วงนี้ขออนุญาตอาจารย์ขอบพระคุณนะคะเดี๋ยวมาใหม่นะคะอาจารย์ค่ะทุกท่านคะเรามาชมกันที่อีกหนึ่งโซนตรงนี้เลยนะคะเราได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์อนงค์ทองเรืองค่ะอยู่กับเราแล้วสวัสดีค่ะอาจารย์คะเมื่อสักครู่นี้เนี่ยท่านท่านดรจารินีได้บอกเราว่าวัฒนธรรมอาหารอย่างไรคะเราไปพัฒนาวัฒนธรรมอาหารสู่การท่องเที่ยวอย่างไรคะ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อค่ะสำหรับโครงการของเรานะคะเป็นการจัดการวัฒนธรรมอาหารเพื่อการกระจายผลประโยชน์อย่างเป็นธรรมนะคะเราจะพูดถึงวิถีชีวิตก่อนเพราะว่าชุมชนทางบ้านโคกเมืองเนี่ยเขาจะมีอยู่สี่ชาติพันธุ์ก็คือชาติพันธุ์ไทยลาวไทยเขมรไทยกุยและไทยโคราชหลังจากนั้นเราทำการสำรวจวัฒนธรรมอาหารของเขาแล้วนำมาทำการวิเคราะห์นะคะวิเคราะห์อันค่าอาหารทางโภชนาการสู่การนำไปสู่การจัดหาวัตถุดิบซึ่งแหล่งวัตถุดิบของเราจะมีอยู่สามแหล่ง ทำเอง ค่ะซื้อมาแล้วก็ตามธรรมชาตินะคะ
ค่ะ
หลังจากนั้นเสร็จนะคะขบวนการของเราก็คือเราจะไปบริหารจัดการในส่วนของการกระจายผลประโยชน์ให้กับชุมชนคือก่อนหน้านั้นจะเป็นลักษณะของการทำงานคือระหว่างหมู่บ้านท่องเที่ยวกับ นักท่องเที่ยวแต่ตอนนี้กระจายสู่ชุมชนตั้งแต่แหล่งการเรียนรู้ศูนย์การเรียนรู้ผู้หาวัตถุดิบแม่ครัวนะคะเพื่อที่จะเตรียมให้เกิดการกระจายผลประโยชน์ที่เป็นธรรมให้กับกลุ่มชุมชนค่ะ
ค่ะ อืมแล้ววัฒนธรรมอาหารตรงนี้วันนี้มีอาหารให้ชมด้วยไหมคะว่าเรามี
อ่าใช่ค่ะ
ผลผลิตออกมาแล้วผลการวิจัยออกมาแล้วมีอะไรบ้างคะอาจารย์
ใช่ ค่ะ อ่าทีนี้อาหารของเรานะคะทั้งห้าเมนูนะคะที่เราได้นำเสนอก็มีต้มไก่ใส่มะขามซึ่งจะอยู่ทางด้านนี้นะคะ
ต้มไก่ใส่มะขามขอข้าวสวยสักถ้วยได้ไหมคะอาจารย์
ใส่มะขามนะคะ อ๋อได้เลยค่ะเป็นข้าวสวยของเราเป็นข้าวหอมมะลิดินภูเขาไฟนะคะจุด่เด่นของมันก็มีรสชาติหอมมากนะคะอ่าต่อไปค่ะเป็นแพ็กเกจน้ำพริกในฮ้อยนะคะ
นี นี่เลย อันนี้คืออะไรนะคะน้ำพริก
ตรงนี้น้ำพริกในฮ้อย
อ๋อ
ตรงนี้เวลาชุมไทยไทยลาวไทยอีสานเนี่ยเวลาจะออกพื้นที่หรือออกไปทำไร่ทำนาเนี่ยเขาจะห่อ ห่อไปกินกับข้าวนะคะข้าวสวยร้อนๆนะคะ
อ๋อ แพ็กเกจจิ้งแบบเป็นเอกลักษณ์
ใช่เป็นเอกลักษณ์เลยค่ะจะดูสวยงามนะคะต่อไปค่ะเป็น
ค่ะ
ตำไก่ใส่มะม่วง
ตำไก่ใส่มะม่วง
ทานกับข้าวเหนียวร้อนๆอร่อยมาก
ขอขอเวอร์ชั่นขอคนคนบุรีรัมย์เขาจะเรียกว่าอะไรคะ
เขาก็เรียกแบบ
ตำไก่ใส่มะม่วงมัน
ตำไก่ใส่บักม่วงนี่ละเออตำไก่ใส่บักม่วงค่ะ
ใส่บักม่วง <laughs> ค่ะ
ต่อไปค่ะก็คือน้ำพริกกุ้งจ่อม
อ่าน้ำพริก
นะคะน้ำพริกกุ้งจ่อมจะมีทั้งสองลักษณะคือลักษณะอบแห้งกับลักษณะที่สด นะคะถ้าอบแห้งก็คือทานได้นานหน่อย
อ๋อ ค่ะ
นะคะการคลุกเคล้าก็จะมีวิธีการทางนำสมุนไพรมาเป็นตัวเกี่ยวข้องนะคะตัวสุดท้ายเลยค่ะที่แนะนำเลยคืออาหารหวานเนาะหลังรับประทานอาหารเสร็จคือ
ค่ะ อาหาร ข้าวแตน
ข้าวแตนหน้ากุ้งกระฉีก
นี่เป็นหน้ากุ้งเหรอคะ
จะอร่อยมากใช่หน้ากุ้งกระฉีกจะ
อ๋อ
อร่อยมากรสชาตินี้บอกได้เลยว่า confirm ว่าอร่อยจริงๆต้องไปชิมที่บ้านโคกเมืองนะคะ
แอบเห็นแอบเห็นหน้าคนทำน่าจะอร่อยนะคะ
ใช่แล้วค่ะโอเคค่ะ
อ่านี่คือนะคะผลผลิตนะคะในด้านของวัฒนธรรมอาหารที่ทางอาจารย์และก็คณะได้คัดสรรมาแล้วก็ไปสืบมาด้วยว่าแต่ละท้องถิ่นเนี่ยเขามีวัฒนธรรมอาหารอย่างไร
ใช่ ใช่
และเราก็จะพัฒนาสู่การท่องเที่ยวอย่างไร
ค่ะ ใช่ ค่ะคือตอนนี้เราทำดำเนินการสู่การท่องเที่ยวก็คือการที่เราทำสื่อโฆษณาเพื่อชักชวนนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวจังหวัดบุรีรัมย์
ค่ะ
ในทุกกิจกรรมเช่น โมโต จี พี หรือการแข่งฟุตบอลเนี่ยเราจะมีการประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อเพื่อจะดึงนักท่องเที่ยวที่มาเนี่ยสู่แหล่ง ชุมชนของเราเพราะชุมชนตรงนี้ประกอบด้วยทั้งโฮมสเตย์
ค่ะ ค่ะ
ศูนย์การเรียนรู้อาหารครบแล้วก็แหล่งท่องเที่ยวคือปราสาทเมืองต่ำต่อยอดเข้าไปหาปราสาทหินเขาพนมรุ้งค่ะ
อืม อืม นี่เสมือนว่าเราสร้างอาหารที่เป็นเอกลักษณ์และแล้วก็นำอาหารเข้าไปในพื้นที่การท่องเที่ยวเพื่อรองรับนักท่องเที่ยว
นี่ค่ะ ใช่ ใช่
ต่าง
ใช่ใช่ค่ะเพราะว่าการรองรับนักท่องเที่ยวของเราเนี่ยเราจะมีการวิเคราะห์คุณค่าทางโภชนาการ
ๆค่ะ
ว่าคุณค่าทางโภชนาการที่ที่เกิดขึ้นนะคะ จะเหมาะสำหรับกลุ่มวัยไหนบ้างก็จะมีนักกีฬามีเด็กมีผู้สูงอายุแล้วก็ทั่วไปนักท่องเที่ยวทั่วไปที่จะได้คัดสรรเมนูอาหารนั้นได้ค่ะ
อ๋อ ค่ะ นี่ ค่ะนี่คือการวิเคราะห์แล้วก็วิจัยมาแล้วล่ะว่านี่คืออาหารที่เอ่อมันกลมกล่อมที่สุดแล้วสำหรับแต่ละพื้นบ้านแล้วก็สามารถรองรับนักท่องเที่ยวได้ดีด้วย
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
นะคะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์นะคะอาจารย์อนงของเรานะคะได้นำพาเรามาชมนะคะเมนูอาหารซึ่งเป็นอาหารวัฒนธรรมนะคะของชาวจังหวัดบุรีรัมย์ด้วยแล้วก็วันนี้นอกจากจะมีในเรื่องของอาหารการกินแล้วนะคะเรายังมีอีกหนึ่งเรื่องราวของการยกระดับเศรษฐกิจชุมชนด้วยผลิตภัณฑ์ข้าวเม่านะคะวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านดรสันเพชรเพียรจัดอยู่กับเราและตรงนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตอาจารย์แนะนำตัวสักครั้งนะคะ
ครับ ผมอาจารย์ดรสันเพชรเพียรจัดนะครับ เป็นนักวิจัยของมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ครับ
อาจารย์คะเราจะยกระดับเศรษฐกิจในเรื่องของข้าวเม่าได้อย่างไรคะในผลงานนี้
ก่อนอื่นเราต้องมาดูทางนี้ก่อนนะครับ เรามองเรื่องของข้าวเม่าก่อนนะครับ
ขออนุญาตนะคะ
ปกติชุมชนเมื่อก่อนนะครับเขาทำข้าวเม่าอยู่สองรูปแบบคือเป็นข้าวเม่าโปรนะครับ ซึ่งเป็นข้าวเม่าแบบนี้มันมาจากข้าวแก่นะครับ แล้วก็ทำเป็นแบบสองสีนี่คือสีที่เป็นแบบ
ค่ะ
original อันนี้คือสีที่มีการผสมสีผสมอาหารเกิดขึ้น
ค่ะ
ตอนนี้ก็จะมีการสร้างรายได้อยู่ประมาณ ขายเป็นกิโลกิโลละมาห้าสิบบาท
ค่ะ
พอเป็นเป็นข้าวเม่าซาวปั๊บเนี่ยเขาจะมีรายได้อยู่มันกิโลละมันร้อยห้าสิบบาทซึ่งตัวเนี้ย
อืม
มามันมันทำให้เกิดเรามองเห็นว่ามันน่าจะขยับราคาได้อีกเพราะว่าเมื่อคิดเฉลี่ยต้นทุนแล้วเนี่ยมันอยู่กำไรเต็มที่ไม่เกิน ห้าพัน บาทนะครับทีนี้พอราชภัฏเข้าไปเนี่ยเปลี่ยนจากกระบวนการนี้โดยใช้สีที่เป็นสีผสมอาหารเกิดขึ้นนะครับทำให้เป็นข้าวเม่าห้าสีข้าวเม่าเบญจรงค์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทำให้เพิ่มมูลค่าจากกิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเป็นสามร้อยห้าสิบบาทเพิ่มขึ้น หกร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับทีนี้นอกจากนั้นเองนะครับเราก็มาแปลเปลี่ยนเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆที่มันเกิดขึ้นในชุมชนไอ้ตัวนี้เราเราเอามาจัดงานในปีที่แล้วเราได้รางวัล
ค่ะ
Bronze Award มาด้วย
อ๋อ
นะครับแล้วก็พอเป็นเฟสงานของปีนี้เราก็เชื่อมเชื่อมกระบวนการของการเชื่อมร้อยไปเข้าสู่ของการตลาดการท่องเที่ยวบุรีรัมย์เกิดขึ้น
ค่ะ
แต่ก่อนหน้านี้มันเกิดสถานการณ์ของโควิดแม่บ้านไม่มีรายได้
ค่ะ ค่ะ
ชุมชนไม่มีรายได้เราก็เลยใช้กระบวนการของข้าวเม่าแห้งตัวนี้ครับ มาทำเป็น instant food
นี
สามารถเอาไป่ทานได้เลยใครก็ทำทานได้นะครับแล้วก็เราก็มีการวิเคราะห์โภชนาการมาด้วยคุณค่าทางโภชนาการเพราะฉะนั้น
ค่ะ
สามารถเอาไปทำได้เองโดยมีเคล็ดลับการกระบวนการทำ
นี
ในซองนี้สามารถอยู่ได้หกเดือน
่ ค่ะอาจารย์
เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะไปอยู่ป่าอยู่เขาหรือคุณจะติดเกาะติดอะไรคุณทำได้เลยแค่เติมน้ำนะครับ
อืม เติมน้ำอย่างเดียว
เติมน้ำแล้วทำได้เลยนะครับ
ก็ทำทานได้เองง่าย
นะครับ ทีนี้ พอในชุมชนเราก็เชื่อมร้อยนอกจากพอเรามีผลิตภัณฑ์แล้ว
ๆค่ะ
เราก็สร้างเรื่องมาตรฐาน พอมีมาตรฐานปั๊บเราก็สร้างเรื่องของบริการแล้วก็ผลิตภัณฑ์เกิดขึ้นไปเชื่อมร้อยกับตลาดการท่องเที่ยวหลักของบุรีรัมย์มันทำให้เกิด
ค่ะ
กระบวนการของ value chain เกิดขึ้นกระจายได้ในชุมชนหนึ่งร้อยสิบเจ็ดครัวเรือน เราไปดูเรื่องของ
อืม
จี ดี พี ที่มันเปลี่ยนแปลงมันเพิ่มขึ้นอยู่ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าค่อนข้างจะค่อนข้างจะเป็นที่น่าพอใจของเราอยู่ครับ
ค่ะ ค่ะนี่เลย
นะครับ
โอ้โห เป็นการวิเคราะห์แล้วก็วิจัยอย่างดีเพื่อชุมชนโดยเฉพาะนะคะยกระดับจากข้าวเม่าธรรมดาที่อาจจะโลละหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะหรือว่าเคยได้ราคาเท่านี้
ห้าสิบบาทครับ
ห้าสิบ บาท ตอนนี้ขึ้นมาเป็น สามร้อยเท่าไหร่คะ
สามร้อยห้าสิบครับ
สามร้อยห้าสิบ นี่คือว่าขึ้นเยอะมากเลยนะคะอาจารย์
ครับ
เพราะว่านี่คือแนวคิดการวิจัยแล้วก็นวัตกรรมที่ทางคณะได้ร่วมมือกันทำงาน แล้วก็ร่วมกันช่วยนะคะกลุ่มชุมชนต่างๆ วิสาหกิจชุมชน แล้วก็ยกระดับเศรษฐกิจให้กับชาวจังหวัดบุรีรัมย์ไปด้วยในตัว
ครับผม
นะคะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์ด้วยนะคะนี่คือข้าวเม่า
ขอบคุณครับ วันนี้มีแม่ๆมาด้วยครับ
ที่ คุณแม่คุณแม่เป็นคนทำนะคะ ดูแล้วน่าจะอร่อยแน่นอนนะคะ โดยจากหน้าตาคนทำแล้ว เอาละค่ะ เดี๋ยวในช่วงนี้นะคะ เราจะมาทิ้งท้ายค่ะ กับท่านดรจารินีสักครั้งหนึ่งนะคะ อาจารย์คะนะคะน้องบิวได้เดินไปชมแล้วมาอยู่ที่นี่รู้สึกว่าฝากท้องได้แน่ๆเลย
ได้ค่ะ
<laughs> นะคะอาจารย์อาจารย์ท้ายนี้มีอะไรอยากจะฝากไว้สำหรับนะคะคุณผู้ชมที่ชมไลฟ์หรือว่าท่านนักวิจัยต่างๆ หรือหน่วยงานไหนก็ตามที่มีความสนใจในเรื่องของการยกระดับเศรษฐกิจด้วยนวัตกรรมอาหารต่างๆค่ะอาจารย์มีอะไรอยากจะฝากในท้ายนี้ไหมคะ
ค่ะก็มหาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ของเรานะคะยุทธศาสตร์ที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของการพัฒนาท้องถิ่นเพราะฉะนั้นผลงานวิจัยของนักวิจัยที่เราเน้นเรื่องของการทำงานในพื้นที่ก็คือทำยังไงก็ได้ให้ท้องถิ่นได้รับการพัฒนาอย่างยั่งยืนในธีมของปีนี้ที่เรามาก็คือเป็นเรื่องของธีมอาหารยั่งยืนซึ่งจะทำงานวิจัยต้องกินได้ใช้ได้แล้วชาวบ้านได้ประโยชน์แล้วก็ใช้ได้จริง นะคะเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโคกเมืองหรือของข้าวเม่าเองเนี่ยมันสามารถกระจายรายได้แล้วก็สามารถสร้างรายได้ได้จริงแล้วก็นำไปสู่ชุมชนได้จริงค่ะอันนี้คือสิ่งที่ที่ราชภัฏเราต้องการตอบสนองพันธกิจของมหาลัยรวมถึง ตอบสนองพระราชนโยบายของรัชกาลที่สิบซึ่งท่านก็มีแนวพระราชดำริที่ที่อยากจะให้เรื่องของการพัฒนาท้องถิ่นเป็นหนึ่งในยุทธศาสตร์ของมหาวิทยาลัยค่ะ
นี่เลยนะคะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์เป็นอย่างสูงนะคะ
ค่ะ ขอบพระคุณนะคะ
นะคะท่านไหนที่มีความสนใจเดินชมในงานกับเรากันอยู่อยากจะเข้ามาเยี่ยมชมบนนี้ก็เรียนเชิญกันได้นะคะจากทางมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์และในช่วงนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะไปติดตามกันอีกกับหนึ่งบูธกิจกรรมนะคะในบูธหน้าจะเป็นบูธไหนอย่างไรฝากทุกท่านติดตามชมกันด้วยค่ะ